วันนี้ขออยู่ในโหมดแม่บ้านนิดนึงนะคะ ปกติถ้าอยู่บ้านแอนก็จะจัดบ้านตกแต่งสวน แล้วก็หากิจกรรมเล่นกับแอนดี้ แอนดี้ก็จะชอบมากๆเวลาแอนอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าเขาติดแอนมากแบบสะบัดไม่หลุดจริงๆนะคะ บริเวณนี้ของบ้านชั้นล่างค่ะ แอนจะเว้นพื้นที่ไว้ให้เป็นสนามเด็กเล่นของแอนดี้ไปเลย แต่ด้วยความที่อยากจะคงความสวยงามของบ้านไว้ด้วย แอนก็เลยเลือกพรมนะคะ มาเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน แล้วยังคงทำหน้าที่เป็นพื้นกันลื่นไว้ให้แอนดี้ได้วิ่งเล่นได้ด้วยนะคะ แอนอยากได้พรมที่เป็นชิ้นเดียวต่อกันยาวๆไปเลย เลยสั่งตัดพรมพิเศษจากร้าน Express Carpet นะคะ ร้านนี้มีพรมนำเข้าให้เลือกหลายแบบมากค่ะ วันนี้แอนเลยสั่งพรมสีขาวนะคะนำเข้าจากเบลเยียม ชอบเพราะว่าลายสวยแล้วก็ลายดูไม่เยอะแยะดีนะคะ เนื้อพรมเนียนและแน่นจากใย พี พี Heat Set และเส้นใย Recycle พี อี บ้านสวยแถมยังรักโลกด้วยค่ะ ส่วนเรื่องทำความสะอาดไม่ต้องห่วงเลยค่ะ แอนใช้เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดปกติเลย และถ้ามีจุดไหนที่แอนดี้เขาทำเลอะหรือทำอาหารหล่นใส่เป็นพิเศษเนี่ยก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดพรมแบบเฉพาะจุดทำความสะอาดแบบง่ายๆไปเลย แอนเรียกพรมนี้ว่าเป็นพรม Pet Friendly นะคะ แอนชอบที่แอนดี้เนี่ยสามารถวิ่งยาวแล้วก็ทำกิจกรรมได้เยอะแล้วก็ไม่ลื่นนะคะ คุณที่ดูแลแล้วก็ทำให้วันหยุดของแอนกับลูกชายของแอนมีความหมายมากๆ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้พรม Pet Friendly แบบนี้นะคะ แอนแนะนำที่นี่เลยค่ะ